สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมนะคะ สวยราคาประหยัดน่าใช้ค่ะทุกท่าน Toyota Vigo นะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์แปด แจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์เก้า นะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ตัว G มี airbag สอง ลูกนะคะ แคปเปิดได้ภายในสะอาดพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำภาษีพรบครบเต็มปีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ติดต่อไปดูรถได้ที่พุทธมณฑลสาย ห้า โทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เน้นติดต่อกันโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ ไปดูไปทดลองขับ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ควรเดินทางไปตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สวัสดีค่ะ